ทีนี้ครับเรามาฟังความเห็นจากคนในพรรคภูมิใจไทยกันบ้างครับคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคออกมายืนยันกับ พี พี ที วี เลยครับบอกว่าเป็นปกติที่ณตอนนี้พรรคภูมิใจไทยจะโดนล็อกเป้านะครับจากเรื่องต่างๆยืนยันว่าภูมิใจไทยไม่เคยมีมติพรรคให้ดำเนินการเรื่องฮั้วสวแน่นอนและเชื่อว่าคนที่อยู่ในลิสต์รายชื่อต่างๆจะถูกนะครับเรียกไปชี้แจงอะไรต่างๆจะสามารถชี้แจงข้อกล่าวหาได้นะครับลองไปฟังดูครับความเห็นจากรองหัวหน้าพรรคครับคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติให้สัมภาษณ์รายการเปิดโต๊ะข่าวทาง พี พี ที วี เมื่อเช้านะครับ ตั้งแต่มีท่านบอกว่าตั้งแต่มีเรื่องข้อกล่าวหาภูมิใจไทยเชื่อมโยงกับขบวนการฮั้วเลือกสวทางพรรคยังไม่เคยเรียกประชุมสักครั้งอาจจะมีบ้างที่ฝ่ายกฎหมายให้คำปรึกษาและแนะนำให้เตรียมหลักฐานการชี้แจงเชื่อว่าแต่ละคนสามารถชี้แจงได้ คุณสิริพงษ์เน้นย้ำว่าเรื่องการเลือกสวเป็นธรรมดาที่หลายกลุ่มอยากจะสนับสนุนคนรู้จักของตัวเองให้เข้าไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาแน่นอนว่าภูมิใจไทยมีสสพรรคอื่นก็มีเช่นกันและแต่ละคนก็มีคนที่ตัวเองเชียร์อยากให้เข้ารอบทั้งนั้นส่วนเรื่องสูตรก็เห็นทำกันทั่วไปแต่ละกลุ่มมีทฤษฎีมีสูตรของตัวเองแม้แต่ในโซเชียลยังมีสูตรที่แนะนำกันเพียงแต่ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยมีมติออกจากพรรคว่าให้ดำเนินการเรื่องการเลือกสวอีกทั้งหัวหน้าพรรคก็ยังกำชับตลอดว่าทำอะไรอย่าให้ขัดข้อกฎหมายทางพรรคก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้ ส่วนตามรายงานข่าวที่บอกว่าพบเส้นเงินที่อาจจะเชื่อมโยงไปถึงพรรคภูมิใจไทย คุณสิริพงศ์ปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องนี้ฮะโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นเงินที่อนุมัติจากพรรค การใช้เงินจากพรรคต้องแจ้งกกต.เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่และไม่เกี่ยวกับพรรคอย่างแน่นอนฮะ
ถ้าเงินอนุมัติจากพรรคเงินเงินพรรคจะใช้นี่ต้องต้องแจ้งกกตนะครับ
อ่า
อ่า
เงินพรรคจะใช้ต้องแจ้งกกตคือกกตเขาจะมีเงินสนับสนุนพรรคใช่ไหมครับแล้วเงินที่พรรคจะใช้ได้เนี่ยคือ
อ่า
ทั้งหมดที่ใช้เนี่ยมันต้องแจ้งบัญชีการใช้จ่ายกับกกต
อืมอืมอืม
ครับ
ฉะนั้นถ้ามันเกิดอะไรใครไปทำเนี่ยในนามบุคคล
ก็ผมผมก็คิดว่ามันก็เป็นประมาณนั้นเพราะว่าเพราะว่าไม่มีไม่มีของในพรรคแน่นอนครับ
อ่าซึ่ง
อืม
เพราะพรรคไม่เคยมีมติเลยไม่เคยมีครั้งไหนเลยนะครับที่ประชุมกันแล้วก็บอกว่ามติพรรคบอกว่าโอ้เราจะเอาสวเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เคยมี
อืม
มีแต่หัวหน้าบอกอย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งนะ ถ้าจะยุ่งก็อย่าทำอะไรให้มันผิดกฎหมายนะ
อ่าอ๋อมันห้ามไม่ได้ที่
อืม
อ่า
จะไปยุ่งโดยธรรมชาติ
ใช่ก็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 บางคนญาติพี่น้องเขาพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาลง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วผมคิดว่าอันนี้มันเรื่องมันเรื่องปกติมากเพราะเพราะทุกคนมีมีญาติเนาะมีคนที่ตัวเองเชียร์
ครับ
ค่ะ
นะครับท่านเขาก็หัวหน้าท่านก็กำชับตลอดว่า อย่าให้มันผิดกฎหมาย
คุณสิริพงษ์ยังบอกนะครับว่าเข้าใจว่าช่วงนี้มีข่าวเพื่อไทยแตกหักกับภูมิใจไทยเยอะอาจจะเป็นช่วงที่หลายคนพร้อมใจกันมารุมสกรัมพรรคภูมิใจไทยอยากมาผสมโรงมองว่าจุดเริ่มต้นอาจจะมาจากปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่อย่างเช่นอำนาจเจริญแต่ในเมื่อภูมิใจไทยถูกครหาก็มองว่าเป็นโอกาสดีที่จะชี้แจงกับประชาชน ถามว่าพรรคภูมิใจไทยถูกล็อกเป้าหรือเปล่า มองว่าอันที่จริงพรรคภูมิใจไทยก็ถูกล็อกเป้ามาตลอดตั้งแต่ตอนเลือกตั้งเพียงแต่ครั้งนี้ข้อกล่าวหาเรื่องการล้มล้างเป็นข้อหาหนัก คนกล่าวหามีสิทธิ์ร้องส่วนพรรคภูมิใจไทยก็มีสิทธิ์จะชี้แจงเพราะฉะนั้นข้อหามันอาจจะดูหนักก็จริงแต่ก็ต้องดูในพยานหลักฐานว่าเอาอะไรมากล่าวหามีน้ำหนักมากพอหรือไม่
ก็ก็โดนทุกครั้งอะครับภูมิใจไทยก็โดนทุกครั้ง นะครับก็โดนทุกครั้งแต่ก็ เราก็ตั้งรับทุกครั้งเลยอะเราก็
ค่ะ
อืม
ตั้งรับทุกครั้งเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยังไงอะ คือคือเราคิดว่าข้อกล่าวหาคนคนกล่าวหามีสิทธิ์กล่าวหาเนาะ
ครับ
เขามีสิทธิ์ร้องเราก็หน้าที่ของเราเราก็คือเราก็คือชี้แจงนะครับเราก็ต้องทำอะไรเราก็ต้องระวังระวังตัวมากขึ้น นะครับระวังตัวมากขึ้นแล้วเราก็ต้องทำยังไงอะทำผลงานให้
อืม
อืม
ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์มากขึ้น ตอนนั้นเองเพราะโดนโดนทุกครั้งอะครับโดนทุกครั้งตอนเลือกตั้งก็โดนตอนนี้ก็โดน
ครับ
อ้อ
ครับแต่แต่คราวนี้ดูจะดูจะหนักหนานะ
ครับ
ดี เอส ไอ ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หนักที่สุดเลยไหมของภูมิใจไทย
ครับ ก็จริงๆหนักทุกเรื่องแหละครับหนักทุกเรื่อง
หนักทุกเรื่อง
ค่ะ
แหละครับแต่แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องดูคือ คือด้วยตัวเนื้อด้วยตัวหัวข้อ
ครับ
น่าจะหนักเนาะแต่มันก็ต้องไปดูว่าว่า ว่าพยานหลักฐานอะไรเป็นอย่างไรมันเป็นจริงอย่างถูกคือคือเขากล่าวหาแรงๆได้หมดนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่มันก็ต้องดูว่าการกระทำมันเป็นแบบไหน
คุณสิริพงษ์ยืนยันครับว่าการร่วมงานกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเป็นปกติทุกอย่าง ถามว่ามีคนอยากให้ภูมิใจไทยแตกหักกับเพื่อไทยหรือไม่อันนี้ก็ไม่ทราบเพียงแต่บอกว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะไม่ได้ใหญ่เกินไปในสายตาพรรคเพื่อไทยแต่อาจจะใหญ่เกินไปในสายตาคนอื่นๆก็ได้
ในเรื่องการทำงานกับกับพรรคกับพรรคเพื่อไทยกับอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติ
อ๋อ
ก็ทำงานปกติท่านนายกทีมท่านนายกก็มอบหมายภารกิจงานปกติ
อืม
ครับ
นะครับจะขับเคลื่อนงานกันยังไงก็ปกตินะครับส่วนมากมันก็จะเป็นที่ ที่ที่ผมดูว่าเอ้าตกลงที่ที่เขาบอกว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมี
แตกหักแตกหัก
ไม่
อ่า
เกาเหลากันผมก็เห็นแต่ในข่าวนะ
ค่ะ
แต่แต่เพราะเพราะเพราะการทำงานเนี่ยปกติทุกอย่างเลย
อ่า ครับ
อืม
ครับ
มีคนอยากให้
อ่า
ครับ
เราแตกกันเหรอคะ
ก็มันก็ธรรมดาครับ
ค่ะ
มันก็ธรรมดาครับมันก็ธรรมดาเราอาจจะไม่ได้ใหญ่ไปในในสายตาของของพรรคเพื่อไทยเนาะแต่เราอาจจะใหญ่ไปในสายตาของคนอื่นก็เป็นไปได้
อ
อืมคนอื่นที่อยู่ที่อยู่ใกล้ๆพรรคเพื่อไทย
ืม
ก็ไม่รู้
เอาเอาเอา
<laughs> มันก็เป็นไปได้หมดนะครับมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ
เออ
สำหรับข้อกล่าวหาเรื่องขบวนการฮั้วเลือกสวซึ่งมีคนของภูมิใจไทยถูกกกต.เรียกไปชี้แจงแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับคุณสิริพงษ์มองว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลและเชื่อว่าทั้งหมดสามารถชี้แจงได้รวมถึงผู้ถูกกล่าวหาเป็นเพียงสมาชิกพรรคไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคก็คงไม่ถึงขั้นยุบพรรคตามข้อกล่าวหา ส่วนกรณีที่อีกฝ่ายบอกว่ามีภาพถ่าย ของนายอนุทินมาโยงเข้ากับเรื่องนี้ด้วย มองว่านายอนุทินเจอคนเยอะแต่ละวันปกติก็ชอบพูดทีเล่นทีจริงอยู่แล้วอาจจะถูกคู่กรณีฉกฉวยคำพูดสั้นๆไปตีความก็ได้แต่เชื่อว่าคุณอนุทินจะสามารถชี้แจงได้อยู่แล้ว
อืม
นี่
อ่ะ